เจาะลึกสุดยอดเทคนิคของทีม Buriram United Esports ที่ทำให้พวกเขาได้อันดับหนึ่งและผ่านเข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายของ RoV Pro League จะมีอะไรบ้างมาเลยครับ โดยผมขอเริ่มจากเทคนิคการล้อมสกิลแก้ทาง Arduin ใช้ได้กับทุกฮีโร่ครับ
ไหนว่ามาสิ
อย่างที่เพื่อนทราบกันครับว่า Arduin มีเพียง ultimate skill ที่ใช้ออกจากไฟโดยการปาขวานพร้อมดึงตัวเองเคลื่อนที่ออกไปถูกต้องไหมครับ
อ้าวถูกครับ
โดยถ้าหากในระหว่างเคลื่อนที่มีบางสิ่งบางอย่างมากั้นขวางไว้ Arduin จะหยุดเคลื่อนที่ทันทีครับ
แล้วทำไมหรอ
ซึ่งผมขอยกตัวอย่างกรณีที่ Arduin กำลังหนีจากการโดนทีม Buriram United Esports บุกครับ โดย Arduin กำลังใช้ ultimate skill ปาขวานออกไปเพื่อหนี แต่ทางด้านของปอกป๊อกกลับรู้ทันแผนจึงใช้ตัวเองพุ่งดักทางข้างหน้าของ Arduin ซึ่งส่งผลให้สกิลของ Arduin โดนขัดไม่สามารถเคลื่อนที่ออกได้ และทำให้ตายได้แดงที่สุดครับ
อย่างนี้นี่เอง
โดยเทคนิคบางสกิลแก้ทางนี้ใครๆก็สามารถทำได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นลิลีน่าของนูนูที่มีการใช้ร่างกายตัวเองพุ่งเข้าระยะประชิดบางสกิลนี้ของ Arduin ซึ่งส่งผลให้ติดอยู่ในซอก buff แดงไม่สามารถหนีออกไปแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับ
เลิศนะ
ขอต่อเทคนิคการเติมเลนช้ากว่าอย่างให้กลับมาได้เปรียบมากกว่าครับ โดยถ้าหากเพื่อนๆโดนกดดันเลนช่วงต้นเกมและส่งผลให้ไปเติมเลนได้ช้ากว่า เพื่อนๆสามารถอ่านเส้นทางการเดินกลับของศัตรู เหมือนอย่างที่สกัดของเลนบอยคอยดักซูที่กลับมาเอา Dark Slayer เนื่องจากไม่พอไปยังเอามังกรแบบนี้ได้ครับ และเนื่องด้วยสกัดช่วงต้นเกมยังมี damage ไม่มากนะจึงได้ทำการตัดสินใจใช้ ultimate skill ผลักส่งต่อยเพื่อร่วมทีมจัดการจนสังหารได้แบบนี้ก็จัดว่าเป็นเทคนิคที่ไม่เลวเลยนะครับ
อันนี้ดี
ขอต่อการเจาะลึกสุดยอดเทคนิคที่ทำให้ทีม eArena ขึ้นเป็นอันดับ สอง เข้าสู่รอบเพย์ออฟจะมีอะไรบ้างมาดูครับ โดยผมขอเริ่มจากเทคนิคการตี God Slayer หลอกล่อจัดการกับศัตรูครับ
เฮ้ยมันเป็นไงอะ
โดยเหตุการณ์นี้ทางทีม eArena สังเกตเห็นแล้วว่าถ้าตี God Slayer จริงๆจังๆตอนนี้จะมีโอกาสสูงมากที่สุดจะถมเข้ามาแย่งได้ครับ ดังนั้นจึงเกิดแผนที่ส่งคลิกซิกของพิชูไปแอบดิผู้บุมอับตรงบริเวณนี้ก่อนครับ จากนั้นให้ทางทีมแกล้งตี God Slayer ต่อเรื่อยๆเพื่อหวังล่อซูให้เข้ามาครับ และเมื่อถึงจังหวะที่ซูเดินเข้ามาค่อยส่งให้คลิกซิกอาศัยการล่องหนรวบซูแบบไม่ทันตั้งตัว ซึ่งส่งผลให้ทางทีม eArena สามารถจัดการกับซูสองตัวได้ง่ายๆแบบนี้เลยครับ
อีนี่มันร้ายมากเลยหัวหน้า
นอกจากนี้ยังมีคอมโบคลิกซิกกับซูก้าของทีม eArena ที่มีอัตราการชนะครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยมันคอมโบยังไงอะ
อย่างแรกเลยคือซูก้าเป็นโนที่มี mobility สูงจึงสามารถตามความเร็วการทำจังหวะของคลิกซิกทันครับ นอกจากนี้คลิกซิกยังสามารถดูดรวบซูเข้ามาจุดศูนย์กลางซึ่งง่ายต่อการที่ซูก้าใช้ Skyfall burst damage อีกด้วยครับ
โอ้โห หายไปเลย
ขอบอกเทคนิคการสังหารซูโดยใช้การถอยครับ
เฮ้ยมันเป็นไงอะ
โดยเหตุการณ์นี้ทางฉีของ เอส อาร์ วาย ต้องการจัดการกับคาเฟนีซึ่ง เอส อาร์ วาย ได้อาศัยวิธีการถอยเข้าไปในพุ่มเพื่อให้ซูคิดว่า เอส อาร์ วาย กลัวที่มาด้วยกัน สอง คนก่อนครับ จากนั้นให้อาศัยจังหวะที่คาเฟนีเดินเข้ามาเคลียร์ creep แบบตายใจ เริ่มจากพุ่ง flicker stun ใส่ต่อด้วยการใช้ ultimate skill ผลักเสิร์ฟไปหาลาสที่คอยรอจังหวะก็จะสามารถสังหารซูได้รวดเร็วแบบนี้เลยครับ
โอ้ my god
สุดท้ายนี้ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ กับงานแข่งออฟไลน์ชิงแชมป์ RoV Pro League สองพันยี่สิบห้า Summer โดยจัดวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้ ที่ไบเทคบางนาฮอเก้าสิบเก้าถึงหนึ่งร้อย ซึ่งประกอบด้วยทั้งหมด สี่ ทีมสุดแกร่งครับ และเป็นสุดๆสำหรับผู้เข้าร่วมงาน สองพันห้าร้อย คนแรกของแต่ละวัน รับฟรีเสื้อ RoV Limited Edition ไปเลยครับ แล้วมาร่วมเชียร์ สี่ ทีมกันเยอะนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ